อย่าดราม่าในการสั่งจิตใต้สำนึก สวัสดีครับ ผมอาจารย์เอก ไกรnaphong วิภพบวรวงศ์หัวข้อวันนี้ค่อนข้างจะแบบทันสมัยหน่อยเนาะ คำว่าดราม่ากำลังเป็นคำที่นิยมมากในในในโลกของปัจจุบัน ทีนี้วันนี้อาจารย์ก็เลยมาพูดถึงว่าอย่าดราม่าในการสั่งจิตใต้สำนึกเด็ดขาดเลย ไม่ว่าจะเป็นสั่งตัวเองหรือจะสั่งให้คนอื่นก็ตามนะครับคำว่าดราม่าคืออะไรคำว่าดราม่าอย่างที่เรารู้รู้กันก็คือความหมายคือว่า มีสภาวะอารมณ์ตัดพ้อต่อว่ามีสภาวะของการเเอียงอาอะไรแล้วแต่ที่เราเห็นตามในละครในหนังเนี่ยไอ้ดราม่าอย่างนี้เนี่ยหนังมันดราม่าหนังมันเป็นแบบ สภาวะแบบว่า สภาวะจิตสภาวะอารมณ์ที่พลิ้วไหวที่มีแบบมีน้อยใจเสียใจมีสภาวะที่ ชิงชังปนกับสภาวะที่ดูแคลนอะไรแบบนี้ครับหรือสภาวะที่ไม่เห็นคุณค่าอะไรเงี้ยพวกเนี่ยคือกลุ่มดราม่าเนาะเราก็จะรู้กันอยู่ไอ้ดราม่ามันคือพวกนี้แหละทีนี้ ตอนแรกอะครับตอนแรกอาจารย์ไม่คิดว่าจะมาพูดหัวข้อนี้เลยแต่ช่วงเวลาสักประมาณเดือนสองเดือนนะครับมีลูกศิษย์หลายๆท่านมาเรียนกับอาจารย์และมีการฝึกในการเขียนสคริปต์การสั่งจิตกันขึ้นมานะครับการสั่งจิตสั่งจิตตัวเองด้วยนะยังไม่ได้เป็นนักบำบัดเนาะมาเรียนการสั่งจิตตนเองครับทีนี้มันก็เกิดสคริปต์แปลกๆขึ้นมาซึ่งเริ่มเห็นมากขึ้นเรื่อยๆในการเรียนรู้ของลูกศิษย์อาจารย์เนาะมันเป็นเรื่องของการเขียนสคริปต์มานะครับแม้ว่าจะเป็นสคริปต์ที่ลบล้างลืมหรือสคริปต์บวกก็ตามเนี่ย ในการเขียนสคริปต์ที่เขาเขียนมาให้อาจารย์ดูเนี่ยมันมีช่วง ที่บอก สภาวะ อารมณ์ความรู้สึกที่เรียกว่าดราม่าเยอะมาก ซึ่งมันเป็นช่วงที่ ไม่ว่าจะลบล้างลืมหรือจะลงบวกนะอย่างที่อาจารย์บอกมันจะมีช่วงดราม่าเกิดขึ้นเหมือนกับเราดูหนังซีรีส์เกาหลีแล้วมันมีช่วงดราม่าเลยหรือเราเห็นเหตุการณ์อะไรแล้วคนก็แสดงแบบดราม่าออกมาเนาะทีเนี้ยไอ้คำว่าดราม่าเนี่ยเวลาคุณเอาไปใช้ในการสั่งจิตนะครับ มันเลยกลายทำเป็นว่าว่าไอ้จิตใต้สำนึกของคุณเนี่ยก็เลยไปรับสภาวะ รับสภาวะอารมณ์รับสภาวะ คำพูดรับสภาวะ การสื่อสารแบบเชิงแบบ ต่อรอง น้อยเนื้อต่ำใจ ไร้ค่า ไม่สนใจไม่แคร์ แบบนี้ปนมาอยู่ในสคริปต์ครับซึ่งสมัยก่อนไม่มีนะช่วงหลังๆเนี่ยอาจารย์เจอเยอะมากในลูกศิษย์ที่มาเรียนรุ่นหลังๆเนี่ยอาจารย์ก็เลยแบบเฮ้ย อันนี้มันต้องมาพูดใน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 องค์ความรู้แล้วล่ะเพราะว่า แสดงว่าหลายๆคนเนี่ยสนใจในเรื่องจิตใต้สำนึกเนาะมันเป็นเรื่องของการเรียนรู้ของจิตใต้สำนึกหลายๆท่านก็ไปเสพมาจากโลกโซเชียลเยอะแยะมากมายหลายช่องทาง แน่นอนว่า ต้องไปเจอบางช่วงบางตอนของโลกโซเชียลเนี่ยที่ปล่อย สคริปต์ออกมาหรือปล่อยเสียงออกมาในสภาวะที่มันเป็นดราม่ามาให้พวกคุณโดยที่คุณก็ไม่รู้ว่ามันดีหรือไม่ดี โดยที่เขาผู้นั้นเหล่านั้นอาจจะไม่รู้ว่าดีหรือไม่ดีด้วยเนาะเนาะก็ปล่อยออกมาหรือเป็นในช่วงของการที่เอ่อเวลาทำสื่อเนี่ยครับเขาต้องการให้มีมันมีสภาวะ คล้อยตามสภาวะที่เอ่อเห็นอกเห็นใจสภาวะที่เอ่อ เปรียบเปรยขึ้นมาเพื่อให้เป็นภาษาที่คอนเทนต์ที่ พลิ้วเป็นดราม่าพอคนฟังก็จะได้อินมันก็จะได้ยอดวิวอะไรก็แล้วแต่อันนั้นอีกเรื่องนึงแต่เพียงแต่ว่ามันจะส่งผลอะไรกับการสั่งจิตล่ะ ถ้าเรามาพูดถึงในหมวดของ Hypnosis Hypnotherapy การสั่งจิต เพื่อการบำบัดหรือการสั่งจิตเพื่อพัฒนาศักยภาพชีวิตจิตและกายก็ตามเนี่ย ไอการที่คุณมีคำพูด ที่มันเป็นดราม่าหรือสคริปต์ที่เป็นดราม่าสั่งเข้าไปเนี่ยเอาแค่สั่งจิตตนเองก่อนเนาะยังไม่ต้องไปสั่งให้ใคร มันจะทำให้จิตใต้สำนึกของคุณรับรู้สภาวะแบบนั้นด้วยนะ คุณก็อาจจะคิดว่าโอ้มันฟังแล้วดูดีฟังแล้วดูแบบว่าเออฉันก็ไม่แคร์เนาะฟังแล้วก็แบบเออฉันก็เออไม่ใส่ใจ ฉันก็เออฉันไม่ได้ค่าแล้วนะฉันมีคุณค่าแล้วนะถึงเธอจะทิ้งฉันไปฉันก็มีคุณค่าของฉันอะไรแบบนี้ครับซึ่งไออาการดราม่าแบบนี้ มันเยอะมากเนาะตอนนี้อาจารย์ไปดูว่าเออมันเยอะมากจริงๆอะไรอะไรก็มันเต็มหมดในโลกออนไลน์ในโลกโซเชียลและใน ไฟล์เสียงต่างๆในโลกที่คุณไปเสพกันมาเนี่ย ทีนี้ ไอ้คำว่าดราม่าแบบนี้ไอ้อารมณ์แบบนี้สภาวะแบบนี้การตะเภาะต่อว่าการแบบเปรียบเปรยเปรียบเทียบการเอ่อ แสดงอารมณ์สภาวะแบบนี้เวลาคุณเอามาพูดในการสั่งจิตครับ มันก็เข้าด้วย มันก็เข้าไปอยู่ในจิตใต้สำนึกด้วยเนาะ ไม่ว่าคุณจะดูซีรีส์มากเกินไปแค่ไหนก็ตามอย่ามาใส่ในในสคริปต์เนาะหรือไม่ไม่รู้คุณไปฟังที่ไหนมันก็ตามคำพูดสวยหรูหรือคอนเทนต์พริ้วไหวอ่อนไหวในจิตใจของคุณเนี่ยอย่าเอามาใช้ในการสั่งจิตเด็ดขาดเลยนะอาจารย์บอกเลยเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าถ้าคุณทำแบบนี้ จิตใต้สำนึกของคุณก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกัน อาจารย์ถามหน่อยเวลาคุณสั่งจิต คุณไม่อยากให้ชีวิตคุณราบรื่นแบบเรียบง่ายสบายๆแบบติดปีกพิ้วไปง่ายๆเหรอครับทำไมต้องสร้างเงื่อนไขทำไมต้องสร้างสภาวะอารมณ์หรือ สร้างเอ่อเรื่องราวที่มัน ซับซ้อนเรื่องราวที่มันต้องมีการเอ่อกันแน่กันแหนเรื่องราวที่มันต้องมีการไม่สนใจไม่ยินไม่แคร์ใครอะไรแบบนี้ทำไมเพื่ออะไรอาจารย์ถามหน่อยคุณก็ไม่อยากเป็นแบบนี้ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าใส่ความเป็นดราม่าลงในการสั่งจิต ของคุณ นะครับอย่าใส่ อารมณ์ความคิดความรู้สึกคำพูดที่มันเป็นดราม่าที่คุณชอบกันเหลือเกินเนี่ยในไฟล์เสียงหลายๆไฟล์เสียงในซีรีส์ในหลายๆซีรีส์ในเรื่องราวชีวิตที่คุณพร่ำบ่นและมันเป็นการพร่ำบ่นแบบว่า เพื่อจะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นหรือจะทำให้ตัวเองไม่สนใจใครหรือทำให้ตัวเองรู้สึกว่าฉันไม่มีค่าอะไรแบบนี้ครับอย่าเอาไปใส่ในการสั่งจิตในสคริปต์เด็ดขาดเลยเพราะว่า คุณก็จะติดสภาวะแบบนั้นในช่วงเวลาการดำเนินชีวิตมันจะขึ้นมาทำงานเพราะคำสั่งมันจะส่งผลตามที่คุณแสดงเข้าไปและที่สำคัญจิตเป็นเรื่องของพลังงานไอ้ที่คุณเวลาสั่งและคุณมีสภาวะอารมณ์แบบที่อาจารย์บอกไปช่วงต้นเนี่ย มันจะส่งผลให้สภาวะอารมณ์คุณเป็นแบบนั้นและคุณก็อยู่จะอยู่ในโลกเสมือนน่ะอยู่ในโลกอยู่ในโลกของการที่มีสภาวะอารมณ์แบบดราม่าที่คุณทำนั่นแหละ มันก็ทำให้กลายเป็นปมอีกแล้วมันต้องทำให้คุณอาจจะไม่มีความสุขหรือคุณอาจจะมีความสุขแต่ก็ไม่อยู่ในโลกของความจริงเห็นนะนะครับระวังเนาะอาจารย์ก็อยากให้คุณกลับไปเช็คการเขียนสคริปต์ของคุณหรือการสั่งจิตของคุณหรือการฟังไฟล์เสียงต่างๆว่า ในเนื้อหาในคอนเทนต์นั้นนะครับในสคริปต์นั้นน่ะมันมีสภาวะดราม่าอยู่หรือเปล่า ถ้ามี เลิกฟังถ้ามีเลิกพูดถ้ามี ต้องตัดทิ้งออกไปให้หมดแล้วเขียนสคริปต์ให้มันเป็นสคริปต์ที่มันเป็นการสั่งจิตโปรแกรมจิตจริงๆลบล้างลืมก็ลบล้างลืมจริงๆลงบวกก็ลงบวกจริงๆไม่ต้องใส่สภาวะดราม่าต่างๆนี้เข้าไปนะครับก็ฝากไว้นะครับสำหรับ เกร็ดอันใหม่ที่อาจารย์ไม่เคยพูดเลยเนาะวันนี้มาพูดเพราะว่าช่วงนี้ลูกศิษย์ที่มาเรียนเนี่ยครับ เอ่อเวลาเขียนสคริปต์ดราม่าเยอะมากเลยอาจารย์บอกทำไมคุณต้องไปสร้างแบบนั้นด้วยล่ะก็เขาก็ไม่รู้ตัวเนาะเพราะว่าเราไปเสพเขาไปเสพเยอะไงเสพในโลกโซเชียลมันเยอะพอเรามาเรียนจริงๆเนี่ยมันกลายเป็นเอ้าโปรแกรมไปในตัวเอง กลายเป็นถูกโปรแกรมไปแล้วโดยไม่รู้ตัวนะนะครับเนาะอาจารย์ก็ฝากไว้ว่าเอาไปคิดนะว่าคุณสั่งแบบดราม่าหรือเปล่าเนาะอย่าสั่งนะครับในการสั่งจิตใต้สำนึกมันไม่ได้มีผลดีกับตัวคุณเลยไอ้เรื่องดราม่าน่ะไปอยู่กับเรื่องหนังเรื่องละครเรื่องคอนเทนต์ต่างๆในโลกโซเชียลซะอย่าเอามาเป็นการสั่งจิตของตัวเองเด็ดขาดเลยเนาะฝากไว้แล้วเราพบกันคราวหน้าในเกร็ดความรู้แปลกๆแบบนี้อีกน่าจะมีอะไรอีกเยอะเพราะว่าในโลกปัจจุบันเนี่ยอะไรๆมันเยอะมากจนทำให้ ถ้าเราไม่ระวังตัวถ้าเราไม่เลือกสรรคัดสรรให้มันดีจริงๆเนี่ยมันส่งผลกับจิตใต้สำนึกของเราแน่นอนเนาะ โอเคครับแล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้อาจารย์ลาไปก่อนสวัสดีนะครับสวัสดีครับ